สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแพ็คต้นไม้ส่งนะคะ เดือนมีนานะคะ อันนี้เพิ่งเป็นออเดอร์ที่2นะคะ นานๆแพ็คทีนะคะ ถึงที่ไหนแล้วพะเยานะคะ จริงๆน้องเขาสั่งตั้งแต่วันพุธนะคะ แต่ว่าเราขอส่งวันจันทร์นะคะ3ต้นนี้นะคะ500 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้แบบเหมาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ขวดนะคะ ในการครอบขุยมะพร้าวนะคะ ในการอัดแน่นแล้วก็ ทิชชู่รองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเอาขวดมาลองเอาขวดมาวัดก่อน เอาขวดมาวัด ชึบชึบชึบเอาขวดนี้ เราจะตัดนะคะตัดประมาณนี้นะคะ ตัดตามความสูงของต้นไม้นะคะ ได้ตามความสูงแล้วก็จะตัดนะคะตัดให้มีช่องนะคะ เดี๋ยวลองเอาครอบดูนะคะ สูงเกินนะคะ เดี๋ยวตัดอีก ตัดสักประมาณนี้ อัดดินนะคะ อัดดินให้แน่นๆเลย เราไม่ใส่น้ำให้มันชุ่มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันเหลือง แล้วเอาขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวไม่แช่น้ำนะคะ อัดให้แน่นนะคะ ขุยมะพร้าวอัดแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาทิชชู่รองค่ะ อันนี้ทิชชู่ใส่แล้วนะคะ แล้วก็จะเอาสกอตเทปปิดนะคะ รอบนี้เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเรากลัวมันเหลืองนะคะ เพราะว่าเราจะเอาขวดพลาสติกครอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไม้นะคะ มาค้ำต้น เราจะทิ่มลงไปเลยนะ หารูให้มันก่อน เรากลัวต้นมันเยนะคะ ก็ใช้ไม้ ทิ่ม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 ลงไป <laughs> ทิ่มลงไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาทิชชู่ห่อค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาถุงพลาสติกห่อนะคะ ถุงพลาสติกห่อ กันชื้นนะคะ แล้วก็เอาสกอตเทปปิดอีกรอบ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้แล้วก็จะเอาตัวนี้ครอบเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเอาทิชชู่รองก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยเป็น1อันนะคะ เดี๋ยวก็เหลืออีก2อันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ฉีดน้ำเข้าไปนะคะ เพราะว่าเรากลัวมันเหลืองนะคะ อันนี้อันที่สองนะคะ เสร็จแล้วนะ ต้องชอบจริงๆนะคะถึงจะทำได้นะคะ เหลืออีกหนึ่งอันนะคะ เหลือกวนอิมนะคะ ค่ะก็เสร็จทั้ง3อันแล้วนะคะ อันนี้นางไหมเนาะ อันนี้กวนอิมนะคะ แล้วก็อันนี้ หงสุวรรณนะคะ เดี๋ยวก็จะเหลือขั้นตอนในการเอาลงตะกร้านะคะ ตะกร้าของเรานะคะ แล้วก็ใช้รองกันกระแทกนะคะ แล้วก็จะเอากล่องนี้ แล้วก็จะเอากระถางวางนะคะ แล้วก็จะรัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แรงนะคะ แล้วก็จะเอาฝาปิดนะคะ แค่ออเดอร์นี้ก็มืดแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็จะเอาฝาปิดแล้วก็ปิดชื่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะ ออเดอร์เดียวมืดเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ